โอเคครับอยู่กับผมอีกครั้งนะครับนายครับอยู่กับช่อง NT N นะครับผมวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญก็คือน้องแทนคุณนะครับผมก็วันนี้เราเข้ามาในรหัสสามของผมนะครับวันนี้เราจะเข้ามาเพื่อจะเปิดกล่องสุ่มนะครับว่าเราจะได้เกลือหรือว่าน้ำตาลนะครับก็กิจกรรมนี้ก็มาจากกิจกรรม ภารกิจปืนเทพนะครับ มันถึงอาทิตย์เจ็ดวันสิบกล่องนะครับผมก็เล่นในครบตามนี้มันก็จะได้กระสุนตามนี้เลยนะครับเนี่ยหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้แล้วก็จะเอามาแลกกับอันนี้ซึ่งทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละ ก็ผมก็ได้ไปแลกมาจนครบแล้วนะครับผม ก็เราก็จะมาเปิดสุ่มกล่องกันเลยนะครับผมว่ามันจะเกลือหรือเปล่าหรือว่าจะน้ำตาลนะครับผม เอาละเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลาไปโอเคนะครับผมก็เข้ามาอย่างห้องแต่งตัวผมแล้ว กล่องผมก็มีประมาณนี้นะฮะเออเปิดกล่องเกลือไปก่อนแล้วกัน ไม่ใช่กล่องเกลือกล่องชิ้นส่วนของกิจกรรม โอเคเดี๋ยวตอนนี้เรามีทั้งหมดห้า เก้า ยี่สิบเอ็ดกล่องนะครับแล้วตอนนี้เรามีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดกล่องนะครับผม ถ้านับไม่ผิดก็ยี่สิบเอ็ดกล่องผมจะเปิดแบบมั่วๆไปก่อนกล่องนึงนะครับว่ามันจะได้ skin หรือเปล่า เอาเป็นเอา เอ เค แล้วกัน มาดูกันว่าจะได้ถาวรสักกระบอกไหมส่วนผมจะสลับเปิดกับแทนนะครับคนละสิบกล่องนะครับผมเอาละเริ่มเลย เปิดไปก่อนหนึ่งกล่องโอ้โหยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผม ใช้ไปเลยแล้วกัน อ่ะอันนี้ผมจะให้น้องผมสุ่มนะครับผมจะสุ่มกับสลับกับน้องนะครับให้น้องว่าจะสุ่ม skin อันไหนก็ได้กดได้เลยครับผม น้องเลือกสกานะครับผม โอ้ยสามวันโอ้ยก็ยังดีนะสามวันนี่นานอยู่ กดใช้ไปเลย ต่อไปผมนี่ดีฟ้าอยากได้มากเลย เอ็กซ์ เอ็ม แปด เนี่ย มอนเตอร์ โอ้โหได้มอนเตอร์แต่เป็น เอ็ม หกสิบ นะครับผม หาน้องผม อือหือสามวันเอ้ยแต่ถ้าพูดถึงว่าน้องผมเปิดได้สามวันนะครับส่วนผมยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผม โอเคหาผมฟาร์มาร์ทแล้วกันฟาร์มาร์ทลูน่าจัดไป โอ้โหได้ เอส เค เอส อีกแล้ว ตาน้องครับผมครับ ของไฟ อืมไฟจริงๆสามวันเฮ้ยแต่น้องผมสุ่มได้สามวันหลายรอบแล้วเนี่ยไม่แน่มันอาจจะมาก็ได้นะเนี่ย งั้นสองควง โอ้ยเจ็ดวันเกือบแล้วอ่ะเกือบแล้ว ตาน้องผมครับ ฟาร์มาร์ทลูน่าครับ จังหวะนี้โอ้ยได้ฟาร์มาร์ทจริงๆด้วยได้สามวัน ต่อไปตาผม เอ เค ไป โอ้ยยี่สิบสี่ชั่วโมง อืมอุ้ยเฮ้ย เฮ้ยถาวร ได้ถาวรครับไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อได้ถาวรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ skin ถาวรครับผม เป็น skin เอ็ม พี สี่สิบ ศูนย์นะครับ Top Gamer Top Gaming ไปดู stat หน่อยดิ เอ่อ เอส เอ็ม จี เฮ้ย damage สองลดระยะ ก็พอใช้ได้นะเพราะว่ารหัสนี้ผมไม่มี skin ปืนอะไรเลย โอเคตะกี้น้องผมเปิดนะครับโคตรดวงดีต่อไปตาผมครับ เอ เค มังกรขาว เอาเกือบกดสองกล่องใช่ไหม เอ เค มังกรขาว โอ้ยี่สิบสี่ชั่วโมง เอ เค มังกรขาวครับน้องผม โอ้ยสามวันถ้ามันค้างอ่ะมันจะได้ skin ปืนถาวรเว้ยน้อง ลูน่า จัดไป โอ้ย skin ปืนถาวรอีกแล้ว เอ้ย ตอนนี้เป็น เอส เค เอส ครับผม เราจะไปดู stat กัน นี่ เอส เค เอส ถาวรความเร็ว reload ลด magazine ก็พอใช้ได้อยู่ แต่อยากได้อัตรายิงมากเลย เปิดนะครับน้องผมโคตรดวงดีเลยอะทำไมผมเปิดได้แต่ยี่สิบสี่ชั่วโมงวะ ซองไฟ โอ้ยสามสามวันนะครับผม ตาน้องผมแล้ว เอ เค นะครับจังหวะนี้ โอ้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่เป็นไรน้อง เอ เค เอ เค พี่มี เอ เค มังกรฟ้า Blue Flame แล้ว เอ่อส่วน เอ เค Blue Flame นี่ผมก็เปิดมาได้ เก้าเพชรนะครับเพราะว่าเป็นรหัสแบบเพิ่งกลับมาเล่น โอเคไปต่อดีกว่า ฟาร์มาสลูน่า โอ้ย น้องผมครับสกาสีเขียว โอ้ยสามวันนะครับผมสกาชมพู โอ้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผม สองไฟน้องผมอือหือ ผมสกาเหมือนเดิมโอ้สามวัน โอ้ยทอมสัน โอ้โอ้ยได้ เอ ดับเบิลยู เอ็ม คิดว่าถาวรตาผมครับผมกับน้อง อ่ะแทนเลือกอันไหน แทนเลือกนี้นะอ่ะเปิดก่อน โอ้โหได้เป็นแบบสามวันซะงั้นไม่เป็นไร ผม skin ปืนสุดท้ายแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระทืบไลค์เยอะๆแล้วก็แชร์ด้วยนะครับผมโอเคเรามาเปิด skin ปืนสุดท้ายไป โอ้โหยี่สิบสี่ชั่วโมง โอเคครับข้อสรุปของคลิปนี้ก็คือเราสุ่มได้ skin ปืนมาสองกระบอกนะครับก็คือ skin เอ็ม พี สี่สิบ และ เอส เค เอส นะครับผมก็ ถือว่าไม่เกลืออยู่นะสำหรับการสุ่ม ถือว่าเป็น skin ฟรีที่แจกมาก็สุ่มจริงๆถ้าเกิดสุ่มได้พวกซองไฟหรือว่า เอ เค ก็ถือว่าคุ้มกว่านี้อีกแต่ก็เอาเถอะตอนนี้รหัสไก่ผมก็รหัสสามผมก็มี skin ปืนเอาไว้เล่นแล้ว ก็ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของผมอย่างแทนคุณนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอ้อใช่ แล้วก็ช่วงนี้ผมก็อาจจะลงคลิปบ่อยขึ้น เพราะว่าพอดีว่าช่วงนี้มีไฟในการทำคลิปนะครับผม เอาเป็นว่าก็ติดตามชมคลิปกันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะ แชร์ให้คนเขาเห็นคลิปผมเยอะๆว่าผมอยากจะเป็นซุปตา ฮ่าฮ่าฮ่าช่างเถอะ เอาเป็นว่าจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันครับ